นี้หลายคนบอกว่าทำไมผมไม่เสียสละ ถามว่า คนทำตามกติกาต้องเสียสละ ให้กับคนไม่ทำตามกติกา แล้วเมื่อไหร่สังคม จะมีคนเคารพกติกา อย่างเช่นท่านขับรถต่อคิวเข้าขึ้นสะพาน มีคนตัดแทรกเข้ามาพวก หน้าตาทะมึงถึง รถก็โกโลโกโส ท่านก็บอกว่าเฮ้ยไปไปเถอะ รำคาญมัน เพราะฉะนั้นก็จะมีคนตัดคอสะพานเป็นประจำ ขับรถตัดคอสะพานแซงเป็นประจำ เพราะว่าเรา สุภาพ เราจะยอมให้คนพาลไปก่อน คนพาลก็เลยได้ดีในสังคมนี้ ซึ่งผมคิดว่า ถ้าผมปล่อย ตรงนี้ อีกหน่อยใครมาเป็นนายกรัฐมนตรี จะถูกแบล็กเมล์ ต่อไปถ้ากลุ่มนี้บอกว่า พูดไม่รู้เรื่องจะออกมาเดินขบวนขาสั่นหมด เหมือนกับในอดีตที่เรามีรัฐบาลที่ ไม่เข้มแข็งมีพรรคยกเล็กพรรคเล็กพรรคน้อย หรือว่ามีมุ้ง5 คน 7 คนมาต่อรอง เดินเข้ามามี7 คนอยู่ข้างหลัง6 คนอยู่ข้างหลังมาพูดกับนายกขาสั่นหมด เพราะกลัวมันถอนตัวเดี๋ยวรัฐบาลเจ๊ง สิ่งเหล่านี้เราโดนมามากแล้ว เรากำลังจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่หรือ ผมจะไม่ยอมให้รูปใหม่แบบใหม่เกิดขึ้นแน่นอน ผมต้องรักษากติกาตรงนี้ไว้ คือต้องเป็นไปตามครรลอง ถ้าเป็นตามครรลองไม่มีปัญหาเลย ในเมื่อผมเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งที่มีประชาชนเลือกมาจำนวนมาก และอยู่ๆมีคน มัดขัดเสียผลประโยชน์ คนที่โกรธอย่างต่อเนื่อง มารวมตัวกัน แล้วก็ ยอมเอาประชาธิปไตยเข้าแลก กับการที่ต้องการให้คนคนหนึ่งพ้นจากการเมือง ผมว่ามันถูกต้องหรือเปล่า อันนี้ผมถึงต้องยืน ตามหลักกติกาไว้ ผมไม่ได้ต้องการที่จะไปดื้อดึงหรืออยากติดอะไรเลยทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าเหนื่อยมาก ถ้าผม สามารถที่จะมีคนทำงานแทนผม และผมออกไปอย่างเป็นคนรับผิดชอบไม่ใช่ออกแบบคนไร้ความรับผิดชอบ ผมก็อยากพัก แต่ผมจะออกอยากพักโดยการปล่อยให้กติกาเสียหายเพราะมีการโชคกติกาแบบนี้ ผมรับไม่ได้ อันนี้ผมเรียนตรงไปตรงมาว่าผมรับไม่ได้ ผมพร้อมออกด้วยวิถีทางประชาธิปไตย ผมพร้อมออกด้วยวิธีทางประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นถ้าวิถีทางประชาธิปไตยให้ผมพ้น ผมขอบคุณ เพราะอย่างน้อยคือว่าผมได้เมนเทนได้รักษาระบบประชาธิปไตยไว้ ประชาธิปไตยต้องไม่ ถูกฉีกคามือผม หรือไม่ถูกฉีกโดยมือผม เพราะฉะนั้นผมจะรักษาประชาธิปไตยไว้ผมจะไม่ยอมให้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย มีเหตุการณ์อยู่ แน่นอนช่วงนี้ความรุนแรง ผมขอประณามการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ ผมไม่ต้องการเห็นความรุนแรงในสังคมนี้ คนที่พยายามสร้างสถานการณ์ ที่เกิดขึ้น 3-4 ครั้งที่ผ่านมา อย่างน้อย3 ครั้ง น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน อันนี้ก็ขอให้เจ้าหน้าที่เร่ง ทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่ไม่ต้องไว้หน้าใครทั้งสิ้น แล้วไม่ต้องมาบอกผมว่าจะจับใคร ถ้ามันถูกต้องจับเลย ถ้าเป็นถูกตัวนะ ดำเนินคดีเด็ดขาด นะครับ ขอประณามอย่างรุนแรงกับผู้ที่ ไปวาง ระเบิดเพื่อสร้างสถานการณ์ทั้งที่หน้าหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ หน้าสันติอโศกและหน้าด้านหน้าบ้านท่านพลเอกเปรม อันนี้ผมถือว่าขอประณามอย่างรุนแรงขอเจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างเด็ดขาดติดตามเรื่องนี้ ติดตามผู้กระทำผิดมาลงโทษโดยด่วนนะครับ ผมอยากให้ เหตุการณ์วันนี้ จบโดยเร็ว แต่แน่นอนครับ เราจะไม่ยอม ยุติ ด้วยการ sacrifice หรือด้วยการเสียสละประชาธิปไตยไปแลก เราจะไม่ยอมให้ประเทศถอยหลัง เพราะว่าชีวิตต้องดำเนินต่อไปประเทศต้องเดินหน้าต่อไป นั้นท่านข้าราชการ ท่านผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ก็ขอให้ทำหน้าที่ต่อไป ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ยึดหลักกฎหมาย หลักความเป็นธรรม ยึดหลักความเป็นกลาง ทำหน้าที่ให้ดีแล้วถ้า ทนไม่ไหว ถูกใครมากดดัน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนทั้งสิ้น ท่านมาขอพบผมได้ ผมจะขอรักษาความเป็นธรรมและเป็นกลางให้พวกท่าน เพราะวันนี้ผมคิดผมยังเคารพผมเชื่อมั่นและเคารพ การตัดสินใจของประชาชนเป็นหลัก ถ้าประชาธิปไตยไม่ยึดประชาชนผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ทำไมประชาธิปไตยอะไร เป็นประชาธิปไตย ประชาธิปไตยก็ต้องเอาประชาชน งั้นก็ ผมคิดว่า ท่านคงจะเข้าใจนะครับส่วนเรื่อง ที่มีการกล่าวหาผม ผมขอเรียนท่านว่า เอาหลักเบื้องต้นก่อน ผมถูกสอบโดยปปช.และตัดสินโดยศาลรัฐธรรมนูญมา ข้อมูลหลักฐานทุกอย่างเหมือนเดิม นั่นก็คือว่า ผมพ้นจากการเป็นผู้ถือหุ้นกลุ่มชิน ทั้งผมภรรยาและลูกที่ไม่บรรลุนิติภาวะ ในขณะนั้น ได้พ้น ไปตั้งแต่วันที่1ธันวาคม43ล่าสุด ก่อนการเลือกตั้งวันที่6มกราคม44แล้วหลายเรื่อง ก็เป็นเรื่องราว ที่ผมขุดคุยถูกขุดคุยตั้งแต่สมัยปปช.นั้นก็เป็นเรื่องที่ก่อนรัฐธรรมนูญและกฎหมายปปช.ใช้บังคับด้วยซ้ำ แต่ก็ถูกย้อนหลังมาก็ไม่ว่ากัน นะครับ ทั้งที่หลักกฎหมายทั่วไปก็ชัดเจนว่ากฎหมายจะย้อนหลังในทางเป็นคุณเท่านั้น แต่ก็ไม่ว่ากัน นะครับผมก็ โดนเข้าไปเต็มที่ แต่ในที่สุดก็พิสูจน์แล้ว ว่าไม่ผิด แล้วก็1ธันวาคม43คือล่าสุด ที่ ผมและครอบครัวที่ไม่บรรลุนิติภาวะพ้นการเป็นผู้ถือหุ้น หลังจากนั้นกิจกรรมทุกอย่าง ก็ เป็นเรื่องที่ดำเนินการโดย ในแง่ของผู้ถือหุ้นก็คือลูกซึ่งมีที่ปรึกษาทางการเงินและทางกฎหมาย ส่วนธุรกิจก็เป็นเรื่องของเป็นบริษัทมหาชนมานานมากแล้ว เพราะนั้นทำทุกอย่างถูกต้องตามกติกาหมดทุกอย่าง ท่านคงเข้าใจเรื่องของที่ถูกกล่าวหาความจริงแล้วองค์การรัฐวิสาหกิจทั้งหลายจะเข้าใจดีว่าย้อนยุคตั้งแต่สมัยเราเข้า IMF ครั้งที่หนึ่ง ตอนสมัยท่านพลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้น มีคุณสมหมาย ฮุนสกุลเป็นรัฐมนตรีคลัง เนื่องจากว่าโครงสร้างพื้นฐานของประเทศต้องขยาย แต่รัฐไม่มีเงินจะลงทุนเพราะไม่สามารถก่อหนี้ได้ เนื่องจากว่า IMF ล็อกไว้ จึงให้เอกชนเข้ามาลงทุนในรูปแบบที่เรียกว่า BTO Build Transfer Operate นั่นก็คือว่าทุกอย่างเป็นของรัฐหมด เอกชนเอาสตางค์มาใส่และเอกชนไปนั่งประกอบอาชีพทำมาหากินเอาผลกำไรเท่านั้นไปแต่ ทั้งหมดเป็นของรัฐ เป็นของรัฐตั้งแต่วันแรกที่สร้าง